ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้คงยังเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นวันบันทึกเสียง แต่ว่าผม อัดเศษหน้าที่แล้วมารู้สึกย่ำแย่มาก เสียงแย่เพราะว่าร่างกายเพลียหนักก็ไม่เป็นไร สำหรับหน้านี้ก็มาพูดทบทวนกันถึงขั้นเปลือก เปลือกความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ดี บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรก็ดี ก็จงอย่าทิ้งสะเก็ด พยายามละเลาะสะเก็ดของเราให้ดีเกาะสะเก็ดให้ได้ เลาะสะเก็ดความชั่วทิ้งไปเกาะสะเก็ดของความดีแล้วก็ถ้าในสะเก็ดของเรายังไม่ดีเพียงใดก็จงอย่านึกว่าเปลือกของเราจะมี เข้าใจตามนี้นะ อย่ากระโจนข้ามคิดว่าโดดเข้ามาแล้วเราจะปฏิบัติในด้านปรมัตถบารมีและปริมัตถปรมัตถปฏิบัติได้ทันที ต้องค่อยๆทำลายความชั่วขั้นต้นเสียก่อน คือกำลังใจที่เลวในด้านของสะเก็ดอย่าให้มี ปฏิปทานั้นเป็นปฏิปทาที่ดี เป็นความดีอันดับแรกของในพระพุทธศาสนา แต่ว่าเป็นความดีที่หมิ่นเหม่มาก ยังไม่เข้าถึงความดีที่จริงจัง ตอนนี้มาเข้าถึงเปลือกเข้าถึงความดีที่จริงจัง ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายทรงทั้ง สะเก็ดก็ดีทรงทั้งเปลือกก็ดีได้ทั้งสองประการ ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน ผู้ทรงฌานนี้ก็ทรงกันแบบนี้ไม่ไม่ไม่จะสักแต่ว่าเป็นนั่งหลับตาผีไม่ใช่อย่างนั้น ที่สมเด็จพระทรงทันทรงตรัสว่าให้สังวรคือระมัดระวังในนิวรณ์ในสังวรสี่ ก็ผมก็ขอย้ำว่าขอทุกท่านสำหรับสามเณรต้องศีลสิบ แล้วก็มีเสขียวัตรอีกเจ็ดสิบห้าเป็นการรักษามัญญาต สำหรับพระต้องเป็นสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด ร่วมด้วยพิสมาจารย์ แล้วก็สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทขั้นต้น ก็ต้องมีศีลห้าบวกกรรมบทสิบ คือบวกกรรมบทสิบก็หมายความเพิ่มสุราเข้ามาอีกตัวหนึ่งสำหรับที่คนที่มีจิตหยาบ คนที่มีจิตหยาบจะคิดว่าสมเด็จพระบรมโลกนาถในกรรมบทสิบไม่ได้ไม่ได้ห้ามสุราแต่ไม่ไร ไปทำข้าวมันจะเป็นโทษหนัก แล้วก็สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มีกำลังใจสูงกว่านั้น ท่านจะทรงศีลแปดก็ดีเป็นเรื่องของท่าน แต่ก็ขอชมว่าดีว่าศีลแปดเป็นศีลพรหมจรรย์ดีมาก รวมความว่าการระมัดระวังเรื่องศีลมีความสำคัญมากเป็นอันดับแรก เขียนว่าหนึ่งสะเก็ด สะเก็ดเป็นกำลังใจให้โยกโครง มีการทะนงตัวมีการอิจฉาริษยามีการอยากได้โลภโมโทสัน อยากเป็นทาสรับใช้ของคน อยากให้คนนั้นเคารพอยากให้คนนี้นับถือ แต่เห็นว่ามีคนดีกว่าอิจฉาริษยาเขาทนไม่ได้ แล้วก็มีกำลังใจทะนงอันนี้ใช้ไม่ได้ ต้องตัดทิ้งไปให้หมด ต้องนั่งไล่เบี้ยหมดนะครับว่าสะเก็ดที่พระเจ้าว่าเกาะสะเก็ดมีผลดีแค่สะเก็ดมีอะไรบ้าง ระมัดระวังใจให้ทรงตัวนี้มามีมาเปลือก เปลือกก็ได้กันหนึ่งศีล สองระงับนิวรณ์ แล้วก็สามทรงพรหมวิหารสี่ ผมจะพูดย่อๆที่ท่านอธิบายไว้ ในพระไตรปิฎกอาจจะยาวเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังบางท่าน อย่างที่เรียกว่าเข้าไปในป่าช้าบ้างป่าชัดบ้างป่าที่ว่างเปล่าบ้างป่าที่ล้อมฟางไว้ป่าที่แจ้งบ้างจะไม่ไหวสำหรับเรา และก็บางท่านคิดว่าหลังจากบริโภคอาหารเช้าแล้วเราไม่ใช่พระ ถ้าพระมีความจำเป็นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเช้าแล้วทำวัดสวดมนต์เสร็จ แต่งานการที่จำเป็นไม่มี ควรตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นทำกำลังใจสูงตามพระพุทธเจ้าทรงแนะนำอันนี้เป็นการทรงฌานสำหรับญาติโยมพุทธบริษัททรงฌานทำยังไง ก็รวมความว่ามีกรรมบถสิบแล้วก็มีศีลห้าครบ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราเมรัย ทั้งด้านกายทั้งด้านวาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดวาจาหยาบไม่ยุยงแต่แข็งแสะให้เกิดความแตกร้าวกันและสร้างความเข้าใจผิด และวาจาที่ไร้ประโยชน์ และสำหรับด้านจิตใจจิตใจก็ไม่เพ่งเล็งโลกคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ โทโลกนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ โลกนี้เป็นทุกขังเป็นอนิจจังที่หาความเที่ยงไม่ได้ก็เพราะว่า โลกไม่มีอะไรทรงตัวมีเกิดขึ้นในเบื้องต้นเสื่อมเป็นท่ามกลางและก็สลายตัวไปในที่สุด คนเกิดมาแล้วจากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคนแก่แล้วก็ตาย ยังมีทุกข์ก็ไม่ครอบงำคือความหิวบ้างหนาวเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างปวดอุจจาระปัสสาวะบ้าง ความป่วยไข้ไม่สบายบ้างความปรารถนาไม่สมหวังบ้าง ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจบ้างความตายบ้าง อาการทั้งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราอยู่ในโลก แล้วก็คิดว่าถ้าเราจะกลับมาเกิดในโลกอีกต่อไปเมื่อไหร่ก็ตามที ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ติดตามเรามาตลอดเวลา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกจงอย่าเพ่งเล็งโลกเสียทั้งหมด นั่นก็หมายความจงอย่าจิตเข้าไปเกาะโลกเสียทั้งหมดเห็นว่ามันเลว เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่เราต้องมาเกิดในโลกนี้ก็เพราะเราเป็นคนมีกิเลสคือมีกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมสี่อย่าง เป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในโลกนี้เราจึงมีความทุกข์ และจะต้องหาทางบรรกำจัดกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมให้พินาศไป และต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัส ว่าเราจะต้องกำจัด ความโกรธความพยาบาทให้สลายตัวไปจากใจ เอนี่ก็หาทางยับยั้งก่อนก็แล้วกันในตอนต้นเราอาจจะกำจัดไม่ได้ยับยั้งไว้ก่อน การกำจัดว่ากันตอนท้าย ถ้าว่ากันตอนนี้จะหนักใจมากเกินไป ในอันดับแรกนี่คิดว่าให้ตั้งใจคิดเข้าใจตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นทุกข์ โลกมีการสลายตัวถ้าเราเกิดในโลกแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นไม่น่าจะมาอีก รายการที่สองเราจะระงับใจเรื่องความโกรธความพยาบาท ไม่พยายามสร้างศัตรูให้เกิดขึ้น และรายการที่สามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ด้านนิวรณ์นะ นี่ที่ว่ามันนี่เป็นนิวรณ์ห้า ทีนมิทะคือความง่วงสำหรับความง่วงในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันต้องสังเกตว่าเราง่วงแล้วเราเพลีย บางทีก็เพลียมันก็มีอาการคล้ายง่วง ทีนี้เวลาที่เราจะทำความดีนะพยายามรักษาทำเวลาที่มันไม่ง่วง มันเวลาไม่ดึกเกินไป ไม่นอนดึกเกินไปหรือไม่ตื่นดึกเกินไป พักผ่อนให้สบายๆเวลาจะพักผ่อนก็เราอารมณ์ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ มีการใคร่ครวญพิจารณาหรือภาวนาตามที่เราเคยชินให้จิตทรงตัว เคยภาวนาว่ายังไงภาวนาว่าอย่างนั้นเป็นจังหวะจะหลับจะดีมาก หรือเคยพิจารณาแบบไหนตัดแบบไหนทำตามตามใจชอบให้มันตรงกับการเจริญพระกรรมฐานก็แล้วกัน วลีลาในการเจริญพระกรรมฐานนี่มีมากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เยอะชอบใจจุดไหนทำจุดนั้นตามสบายใจของเรา ทีนี้ก็สำหรับถีนมิทะก็มีความป้องกันคือว่าอย่าฝืนก็แล้วกัน เราอย่าทำเวลาที่มันเพลีย อย่าทำที่เวลาง่วงถ้าเพลียหรือง่วงนอนเลย นอนภาวนานอนพิจารณาก็ได้ ไม่ใช่ว่าฆราวาสต้องเป็นอุจุงกายังมนิทายะกินข้าวเสร็จไปนั่งเข้าป่าหรือไม่ต้องทำมาหากินไม่ใช่อย่างนั้น สมัยพระพุทธเจ้าท่านก็เขาทำมาหากินกันไม่กันเป็นพระอริยเจ้ากันเยอะฆราวาส ทำตามจังหวะเวลาเวลาจะทำงานทุกอย่างก็เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ทำด้วยดีรู้ตัวด้วยดีแล้วถ้าว่าบังเอิญจิตมันโปร่งเหนื่อยน้อย ก็คิดว่าคนที่ทำงานอย่างนี้อย่างเราปู่ย่าตายายท่านก็ทำมา ต้นตระกูลต่างๆท่านก็ทำมาแต่ที่สุดเวลานี้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีตัวแล้วตายไปหมด เราที่ทำงานประเภทนี้ก็จะทำได้ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องตายเช่นเดียวกัน อันนี้จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เวลาใดถ้าไม่ง่วงละเวลานั้นต่อไปก็อุทธัจจะกุกุจจะ อารมณ์ฟุ้งนอกลู่นอกทางอันนี้มันก็เป็นธรรมดาของบรรดาท่านพุทธบริษัท จิตใจของเรานี่มันคบกับอารมณ์ฟุ้งมาแหลนหลายแสนกัปหรือหลายอสงไขยกัป เราเกิดมาแล้วนานแสนนานเท่าไหร่ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารเราก็ไม่ทราบ ก็ในระยะนั้นตั้งแต่เกิดวาระแรกจนทั้งปัจจุบัน จิตของเราก็คบหาคบค้าสมาคมกับไอ้ตัวฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการฟุ้งซ่านนี่ต้องค่อยๆระงับ จะกระโจนจับทีเดียวให้ทำลายพินาศไปอันนี้ไม่ได้ ทำอย่างนี้ถ้าเครียดเกินไปเป็นอัตตกิลมถานุโยคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ หวังอยากได้ดีเกินไปเกิดเป็นกามสุขัลลิกานุโยคพระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิบอกไม่บรรลุมรรคผล ต้องค่อยๆทำใจสบายๆผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ไม่ว่าเราจะถือว่าเราชนะนิวรณ์คืออุทธัจจะกุกุจจะเสมอไปนะไม่ได้ ส่วนใหญ่อันดับแรกนิวรณ์จะต้องชนะเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราชนะนิวรณ์ เพราะอะไรไหมถ้าภาวนาก็ดี พิจารณาก็ดี การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีมันจะทรงตัวอยู่ได้ไม่นาน ว่าเดี๋ยวจิตใจก็ฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ไปตามเรื่องตามราว ทีนี้เราจะทำยังไงใหม่ๆต้องทำตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าอันดับแรกอย่าใช้เวลาให้มากเกินไป ใช้เวลาควบคุมน้อยๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านับหนึ่ง จากการภาวนาและลมหายใจเขาออกก็ได้ แล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปถึงสิบ ถ้าจิตยังมีการรู้อารมณ์นับประเภทนี้ถือว่าจิตมีสมาธิ หรือว่าถ้าเราภาวนาอยู่ก็ภาวนาแค่สิบ ภาวนาจบหนึ่งขยับนิ้วคราวหนึ่ง ขยับนิ้วครั้งครั้งหนึ่งถึงสิบใช้ได้ ในช่วงสิบนี่เราจะไม่ยอมแพ้อารมณ์ของนิวรณ์ เราจะไม่ยอมให้ใจคิดอย่างอื่นเป็นอันขาด ถ้าใจคิดนอกลู่นอกทางจากที่เราภาวนาและพิจารณาเราจะเริ่มต้นใหม่ให้ถึงสิบ ทำอย่างนี้ไม่ช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตของท่านจะชิน การหักห้ามอุทธัจจะกุกุจจะสามารถจะทรงได้เป็นสักครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงหลายชั่วโมงก็ได้ทำให้มันชิน แต่เวลาทำจริงๆถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านจัดจริงๆให้เลิกเสีย อย่าทน ถ้าทนแล้วมันจะเป็นโรคประสาทปล่อยใจให้สบายๆเที่ยวกล่าวว่าต้องบ้าต้องเครียดต้องเป็นโรคซึมเศร้าต้องเครียดเกินไป เร่งรัดเกินไปอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ที่บอกไว้แล้วว่าหนึ่งอัตตกิลมถานโยคถึงขั้นทรมานนี่ห้ามจะเด็ดขาด และสองกามสุขัลลิกานุโยคเวลาจะทำอยากได้เกินไปก็ทรงห้าม ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคือสบายๆพอมันเริ่มไม่สบายก็เลิก วันเวลาไม่ได้มีเท่านั้น วันเวลามีต่อไปเพราะกำลังใจดีเริ่มทำใหม่ แล้วก็เวลาพักผ่อนก็เหมือนกันเคยพักผ่อนนอนเวลาไหนนอนเวลานั้นอย่าให้ดึกเกินไป การทรมานดึกเกินไปแล้วตื่นเร็วเกินไปกว่าที่เคยเคยปฏิบัติอยู่เป็นผลร้าย เคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนนอนเวลานั้นตื่นเวลานั้น แต่ว่าขณะตื่นอยู่ให้จิตมีสติสัมปชัญญะ คิดไม่ว่าชีวิตของเรานี้มันต้องตาย เราจะทรงความดีไม่ยอมให้อารมณ์ร้ายคือนิวรณ์ห้าประการเข้ามารบกวนใจเรา หลังจากนั้นก็พยายามหักห้ามกำลังใจนี่ข้อสุดท้าย วิจิกิจฉาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติคือกุศลกรรมที่เราทำความดีที่เราทำในการทำความดีขั้นสมาธินิบรรดาท่านพุทธบริษัทมีสิ่งที่น่าสงสัยเยอะ เพราะว่ามีอารมณ์ใจของเราเปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเดิมทีเดียวใจเราหมกมุ่นไปด้วยกิเลส มันก็ดำมืด ไม่มีอะไรสว่างการเจริญพระกรรมฐาน ทำจิตเป็นสมาธิถ้าระงับนิวรณ์ห้าครบถ้วนเมื่อไหร่ สามารถตัดความสงสัยขั้นอันดับสุดท้ายนิวรณ์ห้าขอย้อนอีกครั้งหนึ่งคือหนึ่ง อันดับแรกไม่เพ่งเล็งโลก อภิชฌา ขอโทษ อันดับแรกกามฉันทะคือเราไม่ไม่สนใจกับกามคุณ กามคุณคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้เราเว้นเฉพาะเวลา ที่หาว่าคนมีสามีภรรยาแล้วต้องเลิกกันไม่ใช่อย่างนั้นเฉพาะเวลาที่เราทำสมาธิ ก็บริการที่สองความโกรธความพยาบาท บริการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านรายการที่ห้าความสงสัย ถ้าขณะใดถ้าเราจิตเราระงับนิวรณ์ห้าประการได้ขณะนั้นจิตเป็นฌาน คือเป็นปฐมฌานเป็นอันดับแรก อาจจะเป็นฌานสูงยิ่งกว่านั้นก็ได้ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย นิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งความสนใจในกามคุณ สองความโกรธความพยาบาทสามความง่วงสี่ความฟุ้งซ่านรำคาญ ห้าความสงสัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำให้ปัญญาถดถอยถอยหลังไป คือความดีมันไม่ปรากฏทำชั่วความชั่วขึ้นมาแทนความดีก็ถอยหลังนี้ไป ที่สมเด็จพระสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสท่านแปลว่าเป็นคุณชาติกั้นความดีนั่นถูกต้อง กั้นแล้วไม่ได้ทรงตัวความดีมันถอยไปด้วยอย่าให้มีกับใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่มันก็ต้องมี มันมีอยู่บ้างแต่ว่าเวลาที่เราจะใช้กำลังใจมาอะไรให้นิวรณ์ระงับทันที ยามปกติก็มีความรักในระหว่างเพศความไม่พอใจก็มีอยู่ ความง่วงก็ต้องมีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ต้องมีความสงสัยเรื่องราวต่างๆก็ต้องมี แต่ว่าพอจะใช้กำลังความดีของจิตขึ้นมาจะระงับทันที ความสงสัยนี่เราไม่สงสัยเฉพาะผลความดีในด้านกุศลเท่านั้น อย่างนี้จิตจะเป็นฌานสมาบัติทันที หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันเมื่อกี้นี้ย่องเอา พรหมวิหารสี่ไปพูดในกับแทนกรรมฉันทะเสนานก็โปรดทราบด้วยนะ ต่อมาก็ให้ทรงพรหมวิหารสี่ตอนนี้นะสำคัญมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าทุกคนบุคคลใดทรงละนิวรณ์ห้าได้ระงับได้แล้ว พรหมวิหารสี่ทรงตัวศีลของท่านจะบริสุทธิ์ เรื่องศีลนี้ไม่ต้องห่วงบริสุทธิ์แน่นอน เพราะใจเยือกเย็น สมาธิก็จะทรงตัวเรื่องฌานนี่ทรงตัวตลอดวัน การทรงฌานนี่ไม่ใช่หลับตาปีนะจิตจะทรงฌานแต่สงบสงบอยู่เรื่อยๆต้องการใช้ฌานสมาบัติเมื่อไรใช้ได้ทันที แล้วก็เน้นถ้าจิตทรงฌานและบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าจะฝึกทิพยจักขุญาณก็ดีปุพเพนิวาสานุตญาณก็ดีเป็นของง่ายมาก พื้นฐานสำคัญอยู่ที่แค่เปลือกเนี่ยเปลือกกับสะเก็ด สองอย่างสำคัญมาก ถ้าสะเก็ดดีเปลือกดีท่านไม่ต้องห่วงอะไรทั้งหมด เรื่องฌานโลกีหรือว่าการตัดสังโยชน์เป็นของไม่หนักสำหรับท่าน มาคุยกันต่อไปขั้นที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวถึงนิวาสกล่าวถึง พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คือหนึ่งความรักสองความกรุณา สองเมตตาหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สี่มุทิตามีจิตอ่อนโยนห้าอุเบกขามีอารมณ์วางเฉย ท่านบอกว่าให้แนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านบอกว่าคนทุกคนตื่นขึ้นมาเช้า ลืมตาขึ้นมาใหม่ใช้อารมณ์ใจ ทำจิตให้เป็นสุขคิดว่าคนในโลกทั้งหมด แล้วก็สัตว์ในโลกทั้งหมดเราจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขา เราจะไม่ประกาศตนเป็นเวรเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ใด และยังมีกำลังใจในด้านความรักคนและสัตว์ทั้งหมดเสมอที่ตัวเราเอง คิดว่าอย่างนี้นะ และบริการที่สอง เราจะมีกรุณาความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุข ตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ไอ้การทำเนี่ยการสงเคราะห์ไม่ได้หมายว่าให้ของเสมอไป อาจจะเป็นการแนะนำแสดงความยินดีมีความหวังดีก็เป็นการสงเคราะห์อยู่ในใจ อย่างนี้ก็ใช้ได้ และบริการที่สามมีมุทุตาจึงจิตไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทำทำจิตใจให้ชุ่มชื่น แล้วก็ข้อสี่อุเบกขามีอารมณ์วางเฉย เฉยในการกระทำของบุคคลอื่น เฉยในเฉยในการเคลื่อนไหวทางกายของเราที่เคลื่อนไป นั่นหมายความว่าถ้าเขาได้ดีเราก็เฉยไม่อิจฉาริษยาเขาจิตจิตพอยินดีด้วยแต่ว่าไม่กลั่นแกล้ง ถ้าใครเพลียงพล้ำด้วยความลำบากไม่ซ้ำเติมให้ลำบากไปยิ่งกว่านั้น ถ้าจิตใจพร้อมกับการมีสงสารมีเมตตาหวังจะสงเคราะห์ถ้ามีโอกาส รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อทรงสะเก็ดดีแล้ว อันดับแรกก็หันจะเข้ามาจิตทรงศีลคือกับพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วน อย่าลืมนะครับสำหรับภิกษุสมณเณร อย่าคิดว่าศีลห้ามีไว้เฉพาะฆราวาสหรือการบทสิบมีไว้เฉพาะฆราวาส ถ้าพระกับเณรไม่สามารถจะทรงศีลห้าบางข้อ ไม่สามารถจะทรงกำบทสิบบางข้อได้นั่นมันเลวจัดนะครับ คือมันเลวยิ่งกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลก ทั้งนี้เพราะอะไรว่าตายจากความเป็นคน ไม่ได้กลับมาเกิดในโลกไม่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานชั้นเลวก็มาเกิดไม่ได้ ต้องไปเกิดในอเวจีมหานรก ฉะนั้นท่านเป็นพระเป็นเณรอย่าทะนงตน ก็จงอย่าคิดว่าการบวชพระบวชเณรเป็นของดีแล้วสำหรับเรา ต้องดูจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติ ว่าขั้นสะเก็ดเราทรงตัวได้ดีแล้วหรือยัง ธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตำหนิที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น ว่าเป็นอุปกิเลสทั้งหมด ทั้งสองตอนที่กล่าวมา อาการอย่างนั้นเรายังฝืนทำอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังฝืนปฏิบัติยังทำอยู่ข้อใดข้อหนึ่ง ก็แสดงว่าเราเลวไม่เข้าถึงสะเก็ดของพระพุทธศาสนา การทรงผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยพระอรหันต์ ก็ถือว่าเป็นการปลอมตนทำความช่วยเกิดกับพุทธศาสนา จะถือว่าเป็นกาฝากก็ได้ จะถือว่าเป็นสุนัขบ้าเข้ามาอยู่ในฝูงสุนัขดีก็ได้ ทำสุนัขดีทั้งหลายให้มัวหมอง ทำสุนัขดีทั้งหลายให้เกิดมีความเดือดร้อน และก็ทำลายความดีของพระพุทธศาสนา เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นโลกธรรม ใครท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ก็อย่าไปติเตียนท่านเพราะว่ามีผู้ถวาย จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งของท่านแต่ว่าท่านติดยศถาบรรดาศักดิ์เกินไปถือว่าเป็นความเลวของท่าน เมื่อท่านจะดีหรือท่านจะเลวให้มันเป็นเรื่องของท่าน เราก็ไว้ส่วนใดที่เป็นอุปกิเลสอย่าเวลามองคนนะอย่ามองเฉพาะเปลือกนอก มองในด้านจริยาแต่ว่าก็ถ้าเขามีจริยาดีถูกต้องขั้นสะเก็ดก็ดีขั้นเปลือกก็ดี เราพยายามจำเอามาประพฤติปฏิบัติ เห็นว่าเขาไปไปชนอุปกิเลสเข้าเราก็จำเหมือนกันจำสำหรับละเพื่อเรา ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท จงรักษากำลังใจทั้งสองรายการนี้ครบถ้วน ขั้นต่อไปข้างหน้าในขั้นเปลือกก็ดี ขอโทษในขั้นกับพีก็ดีในขั้นแก่นก็ดี มีความสำคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมาก และขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าตามที่นำเอาธมริกาสูตรมากล่าวนี้เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงยืนยันว่าตถาคตสอนคนอย่างนี้ และท่านผู้รับคำสอนได้บรรลุมรรคผล สมความที่ตั้งใจ อันนี้อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ไปหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะไม่เปะปะ คงจะไม่ทำอะไรเปะปะเปะปะสร้างความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวใจของตัวเองและบุคคลอื่น และพระพุทธศาสนา สำหรับเรื่องจริยาและวาจามีความสำคัญ อย่าพลิกแพลงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเทวดาก็ดีเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องพรหมก็ดีเรื่องนิพพานก็ดีนรกเปรตอสุรกายก็ดีมีในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่ามีและทุกเรื่องของพระเจ้าจะเกี่ยวข้องกับพระเทวดาอยู่เสมอ ฉะนั้นถ้าไปที่ยิงใครเขาพูดว่าเทวดาไม่มีเทวดาเป็นลายเสียแล้วก็อย่าไปเชื่อเขา นี่ก็จงเข้าใจว่าท่านผู้นั้น ท่านยังเข้าไม่ถึงสะเก็ดของพระพุทธศาสนาก็จงอย่าสนใจ ทรงอุเบกขาไว้อย่าซ้ำเติมกัน อย่าไปกล่าวโจทโจทโทษให้เกิดความสะเทือนใจจะเลวไปมากกว่านั้น เพราะคนเลวประเภทนั้น <coughs> เขาไม่มีความรู้สึกตัว เราจะต้องปล่อยเขามีความรู้สึกตัวไปเอง คนเรามีการต้องการอย่างเดียวคือหนึ่งรักษาสะเก็ดให้ทรงตัว รักษาศีลให้ทรงตัว ระงับนิวรณ์ห้าให้ระงับได้ทันทีทันใดที่เราต้องการรักษา ต้องการระงับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นี้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วต้องมีพรหมวิหารสี่ตลอดจนกว่าจะหลับ ให้มีสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์แบบว่าสมพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างคือหนึ่งรัก จิตเราจะมีอารมณ์รักคนในสัตว์ในโลกเหมือนกับตัวของเรา จิตเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ในโลกเท่ากับสงสารตัวเรา จิตเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย จิตเราจะทรงความเบกขาไม่ซ้ำเติมบุคคลผู้ใดเมื่อเพลียงพล้ำแม้แต่ร่างกายของเรามาช้ำลงไปทุกวันวันเราก็วางเฉยถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ว่าธรรมดาของร่างกายต้องมีสภาพชอกช้ำแบบนี้เป็นปกติอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาหมดแล้วหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคุณจะทบทวน ในด้าน สะเก็ดกับกับเปลือกให้ทรงตัวให้ได้ กำลังใจส่วนใดที่ฝ่าฝืนความดีขั้นสะเก็ดขั้นสะเก็ดและขั้นเปลือก ขอทุกท่านจงลงโทษตัวเองว่าเลวเกินไปสำหรับพระพุทธศาสนา และพยายามสร้างความดีต่อไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา มองดูเวลาหมดหมดพอดีก็ขอยุติไว้แต่เพียงเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี